สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมนะคะ เป็นขนมเย็นๆหวานๆนั่นนะคะ นั่นคือข้าวต้มน้ำวุ้น เดี๋ยวมาดูส่วนผสมเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ข้าวต้มน้ำวุ้นก็มีข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ เราก็เอามาซาวน้ำสัก สองสาม ครั้ง แล้วก็แช่น้ำ เอาให้น้ำท่วมนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะ จะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ได้แล้ว แต่คือถ้ายิ่งแช่นานก็ใช้เวลาต้มน้อยหน่อย แล้วก็อันนี้คือใบใบตองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นตัวห่อ แล้วก็มีไม้กลัด นี่เป็นส่วนของน้ำเชื่อม มีน้ำตาล น้ำ แล้วก็ใบเตย หรือถ้ามีน้ำดอกมะลิเป็นน้ำน้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะ ส่วนอัตราส่วนผสมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v ค่ะ เรามาเริ่มจากทำน้ำเชื่อมแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนได้นะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ อย่างที่บอกถ้าคุณผู้ชมมีน้ำลอยดอกมะลิก็ใช้น้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะ ก็จะหอม แต่วันนี้เราจะใช้เป็นใบเตยนะคะ ก็จะหอมอีกแบบหนึ่ง นี้คนรอให้คนให้ส่วนผสมละลายนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้เดือด แล้วเราก็ค่อยเอาใบเตยใส่ ตอนนี้เรารอให้เดือดก่อนนะคะค่ะ นี่ก็น้ำเชื่อมเราก็เดือด เอ่อ เดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็เอาใบ ใบเตยเนี่ยนะคะ มามัดเพื่อให้มันมีกลิ่นนะคะ แล้วก็หย่อนใส่ลงไปสักหนึ่งก้อนก็ได้นะคะ หรือ หรืออยากให้กลิ่นเยอะๆก็สองก้อนก็ได้ วันนี้เรามีเตรียมมาเยอะก็เลยใส่สักสองอันละกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ ปล่อยทิ้งเอาไว้ แล้วก็ดูจนเคี่ยวจนกระทั่งมันค่อนข้างที่จะข้นเหนียวนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟพักทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวจากนี้เราไปห่อทำตัวข้าวต้มน้ำวุ้นกันค่ะตอนนี้เราจะห่อตัวข้าวต้มน้ำวุ้นกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอาข้าวเนี่ยใส่เหมือนกับกรองน้ำหน่อยนะคะ จะได้เวลาห่อน้ำจะได้ไม่หยดนะคะ แล้วก็ ใบใบตองนะคะ นี่ประมาณสามเซนได้นะคะ ฉีกคือจริงๆอันนี้ทำตัวเล็กหน่อยนะคะ พอคำเล็กๆ หรือว่าถ้าอยากได้ตัวใหญ่ก็คือ เอ่อหนาหน่อยกว้างหน่อยก็อาจจะเป็นสักห้าเซนหกเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราเอาสามเซน แล้วเราก็ทำเป็นกลวยนะคะ ก็คือ ทำเป็นเหมือนกลวยรูปกลวยสามเหลี่ยมนะคะ ในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เอาตัวข้าวเนี่ยใส่ลงไป ใส่อัดลงไปหน่อยเพราะว่าตรงกลางมันจะป่องนะคะ แต่ว่า เอ่อ หมายถึงว่าเราเอาอัดข้าวลงไปนิดนึง ให้ตรงกลางมันป่องๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พับปิดลงมานะคะ พับคล้ายๆจริงๆ ถ้าเคยพับดาวจะคล้ายๆพับดาว แล้วเราก็ พับตลบไปมานะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไม้กัดของเราเนี่ยกัดทะลุไปเลย เนี่ยก็จะได้หนึ่งตัวนะคะ ก็เราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราห่อเสร็จแล้วเราจะไปต้มกันค่ะ ค่ะ เราก็ห่อตัวข้าวต้มน้ำวุ้นของเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเอามาทำให้มันสุกนะคะ คือเราก็จะต้ม ก็คือใส่ลงไปนะคะ ในหม้อพร้อมกับน้ำนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะต้มไว้สักประมาณ ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็คอยมาเช็คดูอีกทีนึง ระหว่างนี้เราจะรอต้มให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มตัวข้าวต้มน้ำวุ้นเราเนี่ยไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าใช้ได้หรือยัง เวลาเอาขึ้นมาก็ใส่ในน้ำเย็นได้เลยนะคะ อันนี้เราแกะดูจริงๆก็คือแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อน แล้วก็หมายถึงว่าถ้าได้แล้ว แต่ถ้ายิ่งต้มนานก็ยิ่งดีนะคะ เหมือนกับจะ มันก็จะเนี่ยได้ที่เรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัว ขอโทษ ตัวข้าวต้มน้ำวุ้นเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะ เอามาแช่ในน้ำเย็นแล้วเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวข้าวต้มน้ำวุ้นเราก็ ใส่จานนะคะ แล้วก็ ราดด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ น้ำเชื่อมดูเข้มข้นหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าตอนเราทานเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งอีก มันก็จะ ทำให้น้ำน้ำเชื่อมเนี่ยเจือจางลงไปนะคะ นี่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะโปะน้ำแข็งเข้าไปอีก หรือถ้าชอบทานแบบนี้ก็ทานได้นะคะ ยังไง สำหรับอัตราส่วน ผสมต่างๆเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot tv นะคะ วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยว Thai ไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ